รถจักรยานยนต์คู่ใจกลายเป็นร้านหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วเคลื่อนที่ไปแล้ว เป็นอีกหนึ่งของคนสู้ชีวิตไม่ย่อท้อต่อปัญหา เจ้าของร้านหมูย่างเคลื่อนที่บอกว่า ปัจจุบันยังทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอบึงสามพัน แต่ด้วยภาระแม่เลี้ยงเดี่ยวทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น จึงต้องหารายได้เสริมในช่วงวันหยุด หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดจึงตอบโจทย์ในเรื่องนี้ ความพิเศษของหมูนั้นจะไม่ใส่สารที่ทำให้หมูนุ่ม แต่จะใช้วิธีนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วใช้ค้อนทุบเบาๆ จนเนื้อหมูนุ่ม จากนั้นก็นำไปหมักทิ้งไว้สักพัก ก็นำไปเสียบไม้ และนำไปหมักแช่เย็นไว้หนึ่งคืน จนได้หมูย่างที่มีเนื้อนุ่มไม่เหนียว ส่วนน้ำจิ้มแจ่วเป็นสูตรเฉพาะของตัวเอง ทำเองทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน แม้ว่าราคาหมูจะแพงแสนแพง แต่หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วยังขายราคาเดิมไม้ละห้าบาท แต่สองชั่วโมง หมูย่างสี่ร้อยไม้ก็ไม่เหลือแล้ว เมื่อหักต้นทุนเหลือกำไรวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
สี่ร้อยไม้ค่ะสองชั่วโมงหมดค่ะค่ะ
ของเรานี่คิดว่าสูตรเด็ดอยู่ตรงไหนคะ
คิดว่าน่าจะเป็นที่หมูค่ะหมูนุ่มค่ะ ก็คือหมูไม่ได้ใส่สารอะไรที่ทำให้นุ่มเลยค่ะเอาหมูมาทุบทุบทุบให้มันนุ่มอะค่ะแล้วก็มาหั่นแล้วก็ร้อย ค่ะ เสียบไม้
ขายไม้ละเท่าไหร่คะ
ขายไม้ละห้าบาทค่ะ ก็คือตอนนี้หมูก็ขึ้นราคาด้วยค่ะตอนแรกก็กลัวว่าจะ feedback จะไม่ดีแต่ก็คือพอขายได้สองวันก็คือ feedback ดีมากเลย
เห็นหมูย่างหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้แล้ว ได้ข้าวเหนียวร้อนๆสักห่อก็คงดี ใครที่อยู่แถวๆจังหวัดเพชรบุรี อยากจะแวะไปลิ้มลองความอร่อย รสชาติหมูย่างนุ่มๆ น้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด สามารถไปอุดหนุนได้ที่ตลาดซับสมอทอง วันเสาร์ขายสี่โมงเย็น ส่วนวันอาทิตย์ขายบ่ายสองโมงค่ะ การันตี รับรองความอร่อย และยังเป็นการอุดหนุนคนทำมาหากินสู้ชีวิตด้วย